โอ้ฟูโซหัวปลาดุกครับท่านผู้ชม อูปัญญานะครับ อ่ะครับก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดั้มซิ่งนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานใต้ฝุ่นนะครับหรือว่าทีมงานเสียเล็กนะครับผม อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ก็พามาดูทีมงานรถดั้มรถแมคโครครับท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศก็ครึ้มๆนิดหนึ่งนะครับ โอ้อยู่ที่บ่อลูกลังครับผม ลูกลังนี่สวยมากครับท่านผู้ชม สีแดงเลยนะครับ อยู่กับ Hitachi ZX สองสองศูนย์ขีดหนึ่งนะครับ ช่วงล่างยาวพิเศษครับผม LC นะครับ สองร้อยยี่สิบครับผม คันนี้นี่เป็นฟูโซหัวปลาดุกนะครับ ยางแปดสองห้าครับผม โอ้กับรถใหญ่ๆแบบนี้นี่ตักแป๊บเดียวเต็มนะครับ โอ้ กับปุ้งกี้ใหญ่ๆนะครับ อ่ะเต็มแล้วครับผม อ่ะ เจ้านายักษ์ เสียไนท์มาแล้วครับผม สองร้อยสิบคันนี้นี่ยางเก้าครับผม โอ้คันนี้นี่ออกตัวมานิ่มๆเลยนะครับ โอ้น่าจะ สองสี่หรือเปล่า ออกตัวสบายๆเลยครับผม อ่ะเสียไหนครับ แล่นสต็อกเบิร์ดบ่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ แล่นสต็อกเบิร์ดสุขันเลยบ่ โอ้คือหินหินงามเหรอวะ หินเลิกพร้อมไหม
งามกว่าสมองเลยได้หิน
แถวเนี่ย ยังว่า
ไม่ก่อนไง
มันเลิกพร้อมไหม หินหนาพร้อม
ขึ้นไปทางนั้นเป็นก้อนใหญ่ไปเลย
บ่ อ่ะก็สต็อกไว้ครับผมช่วงหน้าฝนนะครับผม ไว้ขาย ช่วงหน้าฝนครับผม โอ้มีแดดมาแล้ว ลูกลังนี่สวยมากครับท่านผู้ชม เป็นเม็ดแดงสวยเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ลูกลังก็หนาด้วยครับผม แหมรถเสียในนี่ก็หล่อเหมือนกันนะ คนขับก็หล่อรถก็หล่อ <laughs> เต็มแล้วครับผม นี่รถเสียไหนก็นิ่มๆครับสองร้อยสิบครับผม ขึ้นบ่อนิ่มๆเลยนะครับ เอามาดูรุ่นเก่ากันบ้างครับท่านผู้ชม โอ้คันนี้นี่ค่อนข้างจะยาวนะ ช่วงล้อช่วงกระบะยาวเลยครับผม โอ้ลูกลังค่อนข้างจะ สุดยอดครับสวยมากครับผม ยืนแท่นตักแบบสบายๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนานพอสมควรครับผม เจ้าฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองสองศูนย์หนึ่งนะครับ ก็นานเหมือนกันครับผมที่ไม่ได้มาถ่ายให้รับชมกันนะครับโอ้คันนี้นี่ค่อนข้างจะ เครื่องนี้น่าจะหลวมแล้วนะครับผม ควันออกจากท่อหายใจครับรถดั้มนะครับผม วันนี้ รถก็เยอะครับ มาไม่ขาดสายเลยนะครับผม โอ้ลูกลังนี่ตักแบบไม่ต้องเลือกเลยนะครับ เครื่องนี่นิ่มมากครับ เจ้า แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่งนะครับ เครื่องนี้เงียบนิ่มครับ โอ้ มาแล้วครับผม นี่ครับวิ่งสต็อกครับผมระยะทางไม่ไกลนะครับ ไปสต็อกที่อู่เสียเล็กนี่ก็ ประมาณสองร้อยเมตรครับผม ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ถือว่าวิ่งสต็อกกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ อ่ะเที่ยวต่อไปครับพี่หลงฟูโซ่ครับรถเสียไทยนะครับ คันนี้นี่มีสโลลูกใหญ่นะ รถดำก็มาไม่ขาดสายครับผม โอ้คันนี้นี่แลบลายได้โหดมากครับผม อาจจะ มีมุมย้อนแสงนิดนึงครับผม โอ้มุมนี้ค่อนข้างจะย้อนครับ ไปแล้วครับผม โอ้ อ่ะเที่ยวต่อไปครับผมโอ้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างใหญ่เลย เป็นฮีโน่หรือเปล่า เป็นกระบะข้างมีเนียมด้วยครับผม โอ้ท่อนี่โหดมากครับ โอ้มีท่อทั้งสองฝั่งเลย ทางนี้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่สามใบครับผม ฝั่งโน้นนี่หม้อใหญ่หม้อหนึ่งนะครับ โอ้เดี๋ยวไปอยู่ด้านบนครับ มุมฝั่งนี้นี่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ครับ โอ้ เป็นนิสสันนะครับผม ป้าโถ นิสสันไฟตาสีดวงครับ เป็นตาเหลี่ยมนะครับผม อ่ะโอเคครับผมเต็มเรียบร้อยครับนี่ อ่ะฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม มาแล้วครับ โอ้ โอ้มีเสียงเทอร์โบหอนด้วยครับผม อ่ะโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดั้มซิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ